สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชาวจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดลำพูนในหลายพื้นที่นั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นกลางท้องฟ้าก็เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดนั้นสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชี้แจงกรณีมีการแชร์ข้อมูลจำนวนมากในโซเชียลมีเดียช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง ว่ามีผู้พบเห็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้าสีฟ้าอมเขียวหลังจากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นพร้อมกันในหลายพื้นที่บริเวณภาคเหนือของไทยเขตจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางไม่พบรายงานความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดจากหลักฐานที่รวบรวมมาได้อาทิข้อมูลจากโพสต์หลายแหล่งและภาพถ่ายเบื้องต้นคาดว่าอาจเกิดจากดาวตกชนิดระเบิดนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สามารถอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์คุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์หัวหน้างานบริวิชาการทางดาราศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าตามที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียช่วงเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นั้นเนี่ยหลายพื้นที่ของจังหวัดทางภาคเหนือเช่นเชียงใหม่ลำพูนพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางมีรายงานผู้พบเห็นแสงสีฟ้าอมเขียวพุ่งจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกจากนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเกิดแรงสั่นสะเทือนสร้างความตกใจอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีหลักฐานและไม่มีรายงานความเสียหายนะครับจากหลักฐานภาพและคลิปจากการโพสต์โดยคุณอาลิสาเซยะที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เบื้องต้นคาดว่าเป็นดาวตกชนิดระเบิดโดยปกติแล้วดาวตกที่เข้ามาในชั้นบรรยากาศจะเริ่มเกิดความร้อนสูงจนเกิดการลุกไหม้ที่ความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจึงมักจะสูงเกินกว่าที่จะได้ยินเสียงอย่างไรก็ตามเนี่ยในบางครั้งดาวตกอาจจะแผ่คลื่นเสียงกระแทกในลักษณะเดียวกันกับเครื่องบินตามความเร็วเหนือเสียงซึ่งสอดคล้องกับรายงานการพบเห็นที่ระบุว่าเห็นแสงวาบก่อนที่จะเห็นเสียงได้ยินเสียงตามมาซึ่งระยะเวลาระหว่าง การพบเสียงและแสงนั้นจะเกิดขึ้นอยู่กับระยะห่างของดาวตกในขณะที่พบเห็นนะครับก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าวัตถุดังกล่าวนั้นจะตกมาถึงพื้นโลกเป็นอุกกาบาตหรือไม่ดาวตกส่วนมากที่ตกลงมานั้นจะไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศสำหรับอุกกาบาตที่ใหญ่พอจนตกมาถึงพื้นโลกได้นั้นมีการประมาณการกันว่ามีอยู่ประมาณ หกพัน ดวงในทุกๆปีแต่ส่วนมากนั้นตกในมหาสมุทรหรือพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีผู้พบเห็นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นมีอุกกาบาตเพียงไม่กี่ชิ้นที่มนุษย์สามารถเก็บขึ้นมาได้หลังจากมีผู้พบเห็นเป็นดาวตกอยู่บนท้องฟ้า ในแต่ละวันจะมีอุกกาบาตเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเป็นจำนวนมากแต่โดยทั่วไปนั้นจะไม่หมดไปแต่ความสูงนับร้อยกิโลเมตรในชั้นบรรยากาศนะครับในทางดาราศาสตร์ถือเป็นเรื่องปกติและสามารถอธิบายได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจเพราะโอกาสที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนั้นมีความเป็นไปได้น้อยมากนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณสุภฤกษ์นั้นเนี่ยนะครับก็ ได้อธิบายกันเอาไว้ก็ทำให้หลายคนนั้นได้คลายกังวลนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของอุกกาบาตที่เป็นดาวตกชนิดระเบิดนะครับนะฮะเป็นดาวตกชนิดระเบิดแล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นนั้นลักษณะเป็นคลื่นเสียงกระแทกที่เรียกกันว่าโซนิกบูมนั่นเองครับ